บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมไทย มุ่งมั่นนำศักยภาพเทคโนโลยี และนวัตกรรมการสื่อสารทุกรูปแบบของบริษัท มาสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนพิการ ภายใต้แนวคิด Creating a Better Life for Vulnerable Groups ผ่านแผนพัฒนา 4 ด้านดังนี้ การจ้างงานคนพิการ จ้างงานคนพิการ มาตรา 33 จำนวน 32 คน และมาตรา 35 จำนวน 23 คน จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเพื่อการทำงานบุคคลออทิสติก ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การตลาดออนไลน์ ให้กับผลิตภัณฑ์ของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก ส่งเสริมการจัดตั้งออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคม ภายใต้แบรนด์ Art Story จัดตั้งธนาคารชุมชนออทิสติก 6 จังหวัดทั่วประเทศ เกิดเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนกว่า 5 ล้านบาท ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมธุรกิจโรงคัดแยกวัตถุดิบ กลุ่มคนตาบอดจังหวัดกาฬสินธุ์ การพัฒนานวัตกรรมเพื่อคนพิการ พัฒนาออทิสติกแอปพลิเคชันเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การสื่อสาร แก่เด็กออทิสติก ระบบสำรวจ และคัดกรองบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้อย่างทั่วถึง จัดตั้ง Autism Digital Learning Center เพื่อส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคคลออทิสติก และครอบครัว จัดตั้ง Art Story Creative Hub เปิดพื้นที่ Co-working Space ให้บุคคลทั่วไปได้ร่วมเรียนรู้และตระหนักถึงศักยภาพบุคคลออทิสติก ผ่านการทำงานศิลปะร่วมกัน เครื่องเมม เพื่อช่วยผู้พิการทางสายตาในการจดบันทึกข้อมูลอักษรเบรลและสามารถแปลงเป็นอักษรปกติ ช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แพลตฟอร์มการเรียนรู้และประชุมออนไลน์ True V Room การบริการและสิทธิประโยชน์เพื่อคนพิการ สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาบริการ เพื่อช่วยให้ผู้พิการได้เข้าถึงการบริการขั้นพื้นฐาน การบริการข้อมูลแก่กลุ่มผู้บกพร่องทางการได้ยิน Deaf Call Center ล่ามภาษามือรายการข่าวทางช่อง TNN แพ็กเกจพิเศษ บริการโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตสำหรับคนพิการทุกประเภท สิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำนักงานสำหรับคนพิการ การสร้างความตระหนักรู้ จัดกิจกรรมและผลิตสื่อรณรงค์วันตระหนักรู้ออทิสติกโลก 2 เมษายนในทุกปี จัดทำภาพยนตร์โฆษณาเพื่อความเข้าใจต่อบุคคลออทิสติกเรื่องคนพิเศษ และภาพยนตร์ซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ หนังสั้นโฆษณาออนไลน์เกี่ยวกับคนหูหนวก ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โดยคนพิการ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ให้ความเคารพ สิทธิ ความเสมอภาค โดยการปราศจากการเลือกปฏิบัติ และจะยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการนำศักยภาพนวัตกรรม และเทคโนโลยีสื่อสาร มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน